ผมเติมลมไว้ก่อนครับ เจอยางรั่วซะแล้วครับ ไม่ได้ดูตั้งแต่หัวค่ำนะ ยังไม่ได้เอาไปปะนะ เดี๋ยวเราต้องเติมลมแล้วก็ลองวิ่งไปปะนะครับ วิ่งไปดูว่าร้านไหนมันดึกแล้วนะ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนนะ ไม่รู้ว่าจะมีร้านเปิดหรือเปล่า แต่ก็ต้องเสี่ยงครับ ต้องวิ่งไปดูก่อน ถ้าเอาไว้ตอนเช้านี่ต้องเรียกช่างมาปะที่บ้านแน่นอนนะฮะ พอแล้ววะ ตัวนี้มันต้องใช้ไอ้ลูกบล็อกรูเล็กได้ยิง เพราะว่าเคยปะรอบหนึ่งต้องวิ่ง ช่างต้องวิ่งกลับเอาลูกบล็อกใหม่ตอนนี้เราเติมลมไปแล้วก็วิ่งไปดูก่อนครับ โอ้ใครมาเฉียดข้างหลังวะ นี่ฝาท้ายนี่ ดูสีติดเลยเนี่ยรถจอดที่ตลาดครับ สีตำหนิอีกแล้วฮะ สีแดง <laughs> รถสีแดง อ่ะ เอาตู้ลงสภาพจะติดดังเร็วไปครับ เดี๋ยวไปดูปะ 24 ชั่วโมง ตรงไหนบ้าง <laughs> แต่อยู่สุรินทร์นี่ก็หายากอยู่เหมือนกันนะ
มีทั้งขาไปขากลับ
แต่ว่ามันก็มีนู้นไกลนู้นแต่ว่าต้องเรียกเอา
รถเล็ก
ระยะทางไปนี่ก็หลายโลอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็เสี่ยง แต่ก็ต้องเสี่ยงนะครับ
10 กิโลได้
แต่ก็ต้อง
เป็นนา 30 โล
แต่ก็ต้องเสี่ยง เอ๊ะมันทางแยกนี้เลี้ยวซ้ายบ่
ครับ ไม่ จนสุดสามแยก
นั่นแหละ นั่นแหละ ไอ้สามแยกเลี่ยงเมืองเลี้ยวซ้าย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ มันก็ไปเส้นนี้แหละทุกวัน
ไปแล้วไปเลี่ยงนู่นบ่ นี่เดี๋ยวรอชมว่าจะได้ เขายังเปิดร้านอยู่หรือเปล่า หรือว่าจะได้ต้องเรียกเอา รอดูครับ เข้าเลยครับ ยังหาที่ปะไม่ได้ฮะเนี่ยต้องมาลอดใต้สะพานจำพื้นที่ผิดนะ เดี๋ยวก็ไปต้องไปดูอีกที่หนึ่งนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นปั๊มรถใหญ่เป็นที่ปะของรถใหญ่นะส่วนมาก ไม่รู้ว่าเขาจะปะให้เราหรือเปล่านะ
ไม่ถามพี่วิทย์เนาะ
ถ้าไม่ปะนี่ทำไงดี <laughs> หรือว่าจะต้องเติมลมแล้วก็ไปจอดที่บ้านแล้วก็เรียกช่างตอนเช้า นี่ฮะออกมาเส้นนอกเมืองนะ ยังเท่าที่เห็นก็เห็นอยู่ร้านเดียวนะ แต่ว่าถ้าร้านนี้ไม่ได้ปะก็คงจะต้องตีรถกลับแล้วก็น่าจะได้จอดทิ้งไว้นะ ร้านนี้ก็ปิดแล้วครับ ไม่รู้ว่าย้ายไปไหนหมด
เรียบร้อยดี
เขาปิดร้านนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเรียกได้หรือเปล่านะเอ้ยเขาบอกว่าปะยาง 24 ชั่วโมงนะครับ มีเบอร์โทรอยู่ อ่ะนี่มีเบอร์โทรอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะ เอ๊ะเหมือนเงียบเหมือนจะไม่มีคนอยู่อะเหมือนจะไม่มีคนอยู่ฮะฮะนี่ครับมันจะไม่มีคนอยู่โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะลองโทรนะเขาเขียนเบอร์โทรไว้นะ เดี๋ยวจะลองโทรดูครับ เขาจะปะให้เราหรือเปล่า เป็นร้านยางรถใหญ่นะ หมดไหมถ้าเราเติมไว้ ไม่น่าหมดป่ะฮะแม่นป่ะ
นี่แข็งกว่า
งั้นบ่ เอองั้นก็ ไม่ต้องปะเงินเอา ตรวจสอบ ตรวจสอบดูแล้วครับ ว่ายางมันแข็งอยู่น่าจะถึงเช้าอยู่ เดี๋ยวจะให้เขาเข้าไปปะ เนี่ยเรา เหมือนจะไม่มีคนอยู่แต่ก็ติดไฟด้านหน้าบ้านอยู่นะก็เลยไม่กล้าเรียกเขา นะครับสรุปแล้วก็ขี่รถเล่นครับ <laughs> วิ่งมาเฉยๆ กะว่าจะเรียกเขาหน่อยก็เลยมาเช็คลมยางดูอ่ะ มันแข็งอยู่ว่างั้นน่าจะไม่หมดนะ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะจอดรถไว้นี้เดี๋ยวจะเอาคันนั้นกลับคันมีเศษผักนะ เดี๋ยวตอนเช้าก็ ถ้ามันไม่หมดเดี๋ยวก็ค่อยเอาไปที่ร้านยางครับ มีร้านซ่อมรถ
คิดว่าแถวนี้เลย ร้านยาง ร้านใหญ่
บรรยากาศยามดึกๆครับต้องสรุปแล้วก็คือต้องตีรถกลับครับ
ศูนย์ถ่วงยาง
เอานอน บรรยากาศดึกแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ